สามราศีงวดนี้ดวงรวยเพราะโชคลาภลุ้นรับจับเงินเจ็ดหลักก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสามราศีเตรียมเฮความรวยมาเยือนเงินทองไหลมาเทมาเตรียมลุ้นรับจับเงินล้านงวดนี้ได้แก่ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมชาวราศีเมถุนดวงดีแบบฉุดไม่อยู่ในช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีเมถุนเข้าขั้นดีมากไม่ว่าจะทำงานไหนก็ปังความสำเร็จเข้าแถวรอยาวตั้งแต่หน้าประตูยันปากซอยแถมมีโชคทางด้านการเงินชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้เงินโชคลาภผลประโยชน์หรือกำไรสมใจหมาย ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกหน้าที่การงานชาวราศีพิจิกก้าวหน้าสมหวังไม่ว่าจะคิดอะไรทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จมากเพราะนอกจากความสามารถแล้วยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอีกแรงจึงทำให้การงานของคุณก้าวหน้าแบบพุ่งทะยานส่วนการเงินมีโอกาสได้โชคทางการเงินรายได้เข้าเรื่อยๆหากเก็บออมดีๆฐานะจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรแม้ว่างานของคุณจะต้องใช้เวลาต้องเหนื่อยต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานมาพอสมควรแต่สักพักจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนเพราะความสำเร็จมาแน่แต่มาช้าหน่อยส่วนดวงการเงินดีขึ้นหากหวังเรื่องเงินจะได้ตามหวังอุปสรรคเรื่องเงินจะลดลงเรื่อยๆมีลุ้นโชคลาภ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญหากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้นแนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำอานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสายเปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงานบอกเลยว่าดีมากๆโดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวักอันนี้ถือว่าดีเพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ